ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สิบเอ็ด เซนเตอร์แบ็กทางเลือกที่ลิเวอร์พูลและแมนยูควรดึงตัวมาอุดแนวรับซัมเมอร์หน้า เปิดรายชื่อ สิบเอ็ด กองหลังฟอร์มแรงสำหรับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีความเป็นไปได้ในการคว้าตัวมาเสริมทัพแนวหลังฤดูกาลหน้า ดูเหมือนว่าณเวลานี้ทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะประสบปัญหาใกล้เคียงกัน คือการขาดกองหลังที่มีความแน่นอนสม่ำเสมอไว้ใจได้ ด้านปีศาจแดงก็มีปัญหาสะสมมาตั้งแต่ฤดูกาลก่อนแล้ว แต่ก็ยังหาคนที่ใช่ไม่ได้จนกลายเป็นว่าต้องไปดึงจอห์นนี่อีแวนอดีตเด็กปั้นสโมสรเข้ามาใช้งานแก้ขัดในฤดูกาลนี้ ขณะที่ฝั่งหงส์แดงฟานไดค์ก็โรยราไปตามอายุ ขณะที่เจอมาติบก็เจ็บยาวและกำลังจะหมดสัญญากับทีม นั่นทำให้พวกเขาจำเป็นต้องหาปราการหลังคนใหม่เข้ามาเสริมทัพหากต้องการจะต่อยอดความสำเร็จจากผลงานที่เจอร์เก้น คล็อปป์เคยทำเอาไว้ ซึ่งวันนี้เราได้รวบรวม สิบเอ็ด เซนเตอร์แบ็กที่น่าสนใจและมีความเป็นไปได้ในการย้ายทีมช่วงซัมเมอร์นี้ โดยจะมีใครกันบ้างนั้นลองไปชมกัน สิบเอ็ด เซนเตอร์แบ็กทางเลือกที่ลิเวอร์พูลและแมนยูควรดึงตัวมาอุดแนวรับซัมเมอร์หน้า หนึ่ง มัตทาเดลิก จากบาเยิร์นมิวนิก กองหลังชาวฮอลแลนด์ที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีพื้นที่ลงเล่นภายใต้การคุมทีมของโทมัสทูเคิลในฤดูกาลนี้จนมีข่าวลือหนาหูถึงเรื่องการย้ายทีม โดยเจ้าตัวเคยร่วมงานกับเอริกเทนฮากสมัยอยู่กับอาแจ็กซ์ แถมยังเข้าขารู้ใจกับฟานไดค์เป็นอย่างดีในการคุมเกมรับให้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ค่าตัวที่คาด หกสิบห้า ล้านยูโร สอง เบรเมอร์จากยูเวนตุส กองหลังชาวบราซิลวัย ยี่สิบหก ปีของยูเวนตุสเป็นอีกหนึ่งราย ที่ดูจะเนื้อหอมมาตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา แม้จะเป็นตัวหลักแต่ด้วยปัญหาทางการเงินของม้าลายนั่นอาจทำให้พวกเขาจำเป็นต้องยอมปล่อยตัวสตาร์รายนี้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ ค่าตัวที่คาด ห้าสิบห้า ล้านยูโร สาม อันโตนิโอ ซินวา จากเบนฟิก้า กองหลังวัย ยี่สิบ ปีชาวโปรตุเกสของเบนฟิก้าที่ได้รับฉายาว่าเป็นนิวรูเบนดิอาส แถมปัจจุบันเจ้าตัวยังเป็นตัวหลักให้กับทั้งสโมสร แถมยังติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แถมยังมีโอกาสสูงที่จะได้ลงสนามเป็นตัวหลักในชุดยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้ ค่าตัวที่คาด ห้าสิบ ล้านยูโร สี่ อุสมาน ดิโอมันเด กอนซาโล อินาซิโอ สปอร์ติ้ง ลิสบอน สอง ปรากำลังดาวรุ่งของสปอร์ติ้ง ลิสบอนที่ปัจจุบันจับคู่เล่นร่วมกันได้อย่างเข้าขาจนตกเป็นที่หมายตาของหลายทีมดังในยุโรปและซาอุดิอาระเบีย ซึ่งมีโอกาสสูงที่ใครคนใดคนหนึ่งจะย้ายออกจากทีมไปหลังจบฤดูกาล ค่าตัวที่คาด ดิโอมันเด สี่สิบห้า ล้านยูโร อิกนาซิโอ สี่สิบห้า ล้านยูโร ห้า เอ็ดมอนด์ แทปโซบา ปิเอโร ฮินคาปิเอ จากไบเออร์เลเวอร์เซน กองหลังชาวบูกินาฟาโซและเอกวาดอร์ที่ปัจจุบันระเบิดฟอร์มเก่งอยู่กับไบเออร์เลเวอร์เซนที่คุมทีมโดยว่าที่นายใหญ่คนใหม่ของลิเวอร์พูลอย่างชาบี้อลอนโซ แต่กระนั้นก็มีข่าวว่าแมนยูเองสนใจในตัวแทปโซบาอยู่ด้วยเช่นกัน ค่าตัวที่คาดแทปโซบา สี่สิบห้า ล้านยูโร ฮินคาปิเอ สี่สิบ ล้านยูโร หก ชองแครเตโบจากนีสปรากหลังชาวฝรั่งเศสอดีตเด็กปั้นจากลามาเซียที่ปัจจุบันออกมาโด่งดังกับนีสโดยผลงานอันโดดเด่นมีความเร็วแถมยังแข็งแกร่งซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวกับทั้งสองทีมมาก่อนเช่นกันค่าตัวที่คาด สี่สิบ ล้านยูโร เจ็ด แม็กซ์คิวแมนจากวูฟแฮมตันกองหลังดีกรีทีมชาติอังกฤษที่มีประสบการณ์อย่างช่ำชองบนเวทีพรีเมียร์ลีกซึ่งผลงานส่วนตัวของเขาก็จัดว่าไม่ธรรมดากับการเป็นตัวหลักให้กับวูฟแฮมตันและน่าจะย้ายไปเล่นให้กับทีมใหญ่ได้สบายๆแต่ด้วยการเป็นสัญชาติอังกฤษก็ไม่แน่ใจว่าราคาจะสูงมากกว่าที่ควรจะเป็นหรือไม่ในช่วงซัมเมอร์ค่าตัวที่คาด ห้าสิบ ล้านยูโร แปด จารัดแบรนเวตจากเอเวอร์ตันแม้ผลงานของต้นสกัดจะไม่ดีนักแต่ผลงานส่วนตัวของเขาจัดว่าโดดเด่นหลังจากได้รับโอกาสจากชอนไดจนกลายเป็นตัวหลักในถิ่นกูดิสันพาร์คไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแถมยังได้รับความสนใจจากหลายทีมหัวตารางซึ่งแมนยูเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ค่าตัวที่คาด สี่สิบ ล้านยูโร เก้า เลนี่โยโรจากลิวกองหลังดาวรุ่งวัยเพียง สิบแปด ปีชาวฝรั่งเศสที่แจ้งเกิดกับลิวจนเนื้อหอมไปทั่วทั้งยุโรปตลอดช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยอายุที่ยังน้อยและแววว่าจะพัฒนาขึ้นมาเป็นแข้งระดับท็อปได้ก็ไม่แปลกที่ซัมเมอร์นี้เขาจะย้ายไปอยู่กับทีมที่มีขนาดใหญ่กว่า ค่าตัวที่คาด สามสิบ ล้านยูโร ไม่ใช่ซาลาห์และฟานไดค์จัดอันดับ สิบ นักเตะลิเวอร์พูลที่เจอร์เก้น คล็อปป์เรียกใช้งานมากที่สุดเจอร์เก้น คล็อปป์ประกาศอำลาสโมสรอย่างเป็นทางการหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งตลอดระยะเวลาเกือบ เก้า ปีนายใหญ่ชาวเยอรมันได้ฝากความยิ่งใหญ่เอาไว้กับสโมสรมากมายจนลิเวอร์พูลกลับขึ้นมากลายเป็นยักษ์ใหญ่ของยุโรปได้อีกครั้ง เจอร์เก้น คล็อปป์เข้ามาคุมลิเวอร์พูลตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันสิบห้า พาทีมลงสนามไปแล้วทั้งสิ้น สี่ร้อยหกสิบแปด นัด ชนะ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เสมอ เก้าสิบหก แพ้ แปดสิบเอ็ด ใช้นักเตะไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหก คนตลอดระยะเวลาเกือบ เก้า ปีในถิ่นแอนฟิลด์และนี่คือสิบอันดับนักเตะที่ลงสนามให้กับคล็อปป์มากที่สุดมาจนถึงทุกวันนี้ สิบ จีนี่ไวนาดุม สองร้อยสามสิบเจ็ด นัดกองกลางชาวเนเธอร์แลนด์อยู่กับลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ลงสนามไปทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบเจ็ด เกมนับรวมเป็นเวลา หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นาทีในยุคของคล็อปป์ทำไป ยี่สิบสอง ประตูกับ สิบหก แอสซิสต์ด้วยกัน เก้า เฟอร์กิล ฟานไดค์ สองร้อยสี่สิบเก้า นัดกองหลังตัวเก่งที่ปัจจุบันยังคงค้าแข้งอยู่กับทีมลงเล่นให้คล็อปไปแล้ว สองร้อยสี่สิบเก้า เกมนับรวมเป็นเวลา สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีในยุคของคล็อปทำไป ยี่สิบเอ็ด ประตูกับ สิบสี่ แอสซิสต์ แปด อลิสซอน เบเกอร์ สองร้อยห้าสิบห้า นัดนายทวารมือหนึ่งชาวบราซิลที่ยังยืนระยะกับทีมมาจนถึงปัจจุบันลงสนามไปทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบห้า เกมนับรวมเป็นเวลา สองหมื่นสามพันห้า นาทีในยุคของคล็อปทำไป หนึ่ง ประตูกับ สาม แอสซิสต์ เจ็ด ซาดิโอ มาเน่ สองร้อยหกสิบเก้า นัดตัวรุกชาวเซเนกัลที่ย้ายมาอยู่กับทีมตั้งแต่ปี สองพันสิบหก และออกจากทีมไปเมื่อ สอง ฤดูกาลก่อนเคยลงเล่นภายใต้ยุคของคล็อปถึง สองร้อยหกสิบเก้า เกมนับรวมเป็นเวลา สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม นาทีทำไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ประตูกับ สี่สิบแปด แอสซิสต์ หก แอนดรู โรเบิร์ตสัน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า นัด แบ็กซ้ายชาวสกอตแลนด์ลงสนามให้คล็อปไปแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เกม นับรวมเป็นเวลา สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบ นาที ทำไป เก้า ประตูกับ หกสิบสาม แอสซิสต์ ห้า เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน สามร้อยสอง นัด แบ็กขวาเลือดผู้ดีเป็นเด็กปั้นที่คล็อปดึงตัวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่กับมือ ลงสนามไปแล้วกว่า สามร้อยสอง เกม นับรวมเป็นเวลา สองหมื่นสี่พัน ห้าร้อยหกสิบห้า นาที ทำไป สิบแปด ประตูกับ แปดสิบสอง แอสซิสต์ สี่ จอร์แดน เฮนเดอร์สัน สามร้อยสี่ นัด กองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษที่เคยค้าแข้งมาก่อนยุคของคล็อปป์แต่ก็เป็นอีกคนที่นายใหญ่ชาวเยอรมันไว้ใจ โดยลงสนามไปมากถึง สามร้อยสี่ เกมคิดเป็น สองหมื่นสองพันยี่สิบเจ็ด นาที ทำได้ สิบสาม ประตูกับ ยี่สิบเก้า แอสซิสต์ สาม เจมส์ มิลเนอร์ สามร้อยยี่สิบสาม นัด แข้งสารพัดประโยชน์ที่สั่งให้ทำอะไรก็ทำหมด จนเรียกได้ว่าเป็นนักเตะข้างกายคล็อปป์อีกรายหนึ่งเลยก็ว่าได้ ลงสนามให้ทีมไป สามร้อยยี่สิบสาม เกม หากนับเวลาที่ลงสนามจะอยู่ที่ราว หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด นาที ทำได้ ยี่สิบห้า ประตูกับ สี่สิบสี่ แอสซิสต์ให้กับทีม สอง โมซาลาห์ สามร้อยสามสิบสอง นัด ดาวยิงขวัญใจมหาชนที่ย้ายกลับมาแจ้งเกิดในยุคของคล็อปป์ซึ่งเจ้าตัวก็เป็นนักเตะที่ยิงประตูให้กับนายใหญ่รายนี้มากที่สุดอีกด้วย ลงสนามให้ทีมไปแล้ว สามร้อยสามสิบสอง นัดรวมเป็น สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ทำไป สองร้อยสี่ ประตูกับ เก้าสิบสาม แอสซิสต์ หนึ่ง บ๊อบบี้ ฟีร์มิโน สามร้อยห้าสิบห้า นัด กองหน้าชาวบราซิลที่ดูมันจะเป็นคนที่มีสไตล์การเล่นตรงใจคล็อปป์มากที่สุด พร้อมทำสถิติถูกส่งลงสนามมากที่สุดตลอดอาชีพการเป็นกุนซือของนายใหญ่เลือดอินซีเหล็กรายนี้เลยก็ว่าได้ กับการลงเล่นไปถึง สามร้อยห้าสิบห้า เกม สองหมื่นห้าพันเก้าสิบห้า นาที ทำได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ลูกกับ เจ็ดสิบเก้า แอสซิสต์ จอร์แดน เฮนเดอร์สันตามรอย หก แข้งชีวิตเปลี่ยนหลังออกจากลิเวอร์พูล ตลอดหลายปีที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรที่เสียสตาร์ประจำทีมไปหลายราย ซึ่งก็มีจำนวนไม่น้อยที่ย้ายออกไปประสบความสำเร็จกับสโมสรใหม่ ไม่ว่าจะเป็นหลุยส์ ซัวเรสหรือราฮิม สเตอร์ลิงที่ต่างไปกอบโกยความสำเร็จได้ในระยะไม่กี่ปีที่ออกจากถิ่นแอนฟิลด์ อย่างไรก็ตามมีอีกหลายแข้งชื่อดังที่ย้ายออกจากรั้วหงแดงแล้วล้มเหลวไม่เป็นท่ากับทีมใหม่ จนต้องเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นกัน และนี่คือตัวอย่างอดีตหกแข้งดังที่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลแล้วไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คาดหวังเอาไว้ หก จอร์แดน เฮนเดอร์สัน หลังจากตัดสินใจยุติการค้าแข้งกับลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เพื่อย้ายไปอยู่กับอัลเอติฟางในลีกซาอุ พร้อมได้กลับไปร่วมงานกับสตีเวนเจอราร์ดกุนซือเลือดผู้ดีอีกครั้ง อย่างไรก็ตามหลังย้ายไปได้เพียงไม่กี่เดือนเขาไม่สามารถปรับตัวในการลงเล่นบนลีกซาอุได้เลย โดยฝากสถิติลงเล่นเพียง สิบเก้า นัดจากทุกรายการเท่านั้น ก่อนที่จะตัดสินใจยุติสัญญาและย้ายไปกับอาแจ็คในตลาดหน้าหนาวนี้ ห้า โรเบโต ฟีมิโน จอร์แดน เฮนเดอร์สันไม่ใช่อดีตแข้งลิเวอร์พูลเพียงรายเดียวที่ต้องดิ้นรนในการไปเล่นบนลีกซาอุ ไม่ว่าเจ้าตัวจะเริ่มต้นได้ร้อนแรงด้วยการซัดแฮตทริกในนัดประเดิมสนามให้กับอัลอาลี แต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาดาวยิงชาวบราซิลกลับประสบปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่น ยิงประตูไม่ได้อีกเลยตลอด สิบหก เกมหลังสุดในลีก และเชื่อว่าตอนนี้เจ้าตัวกำลังมองหาสโมสรใหม่ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลย สี่ ฟิลิเป้ คูตินโญ หลังจากมิดฟิลด์ชาวบราซิลฝากผลงานสุดยอดให้กับลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ย้ายมาจากอินเตอร์มิลานก่อนที่สุดท้ายเจ้าตัวจะตัดสินใจย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาด้วยค่าตัวรวมสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านปอนด์ในตลาดหน้าหนาวปี สองพันสิบแปด อย่างไรก็ตามเส้นทางของเขากับเจ้าบุญทุ่มกลับไม่เป็นดังที่คาดหวังเอาไว้ เขาไม่สามารถเรียกฟอร์มได้ใกล้เคียงกับสมัยเล่นให้หงแดงได้เลย ซึ่งหลังจากนั้นเป็นต้นมาชีวิตการค้าแข้งของเขาก็ดูจะดิ่งลงมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบัน สาม ซาดิโอ มาเน่ ปีกชาวเซเนกัลประสบความสำเร็จอย่างมากตลอด หก ปีที่เล่นให้กับลิเวอร์พูลกลายเป็นสามประสานสนั่นโลกลูกหนังร่วมกับโรเบโต ฟีร์มิโนและโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ก่อนที่ปี สองพันยี่สิบสอง เจ้าตัวจะเลือกย้ายมาหาความท้าทายครั้งใหม่กับบาเยิร์นมิวนิกแต่ทว่าผลงานของเขากลับไม่เปรี้ยงอย่างที่แฟนบอลคาดหวังเอาไว้โดยยิงได้เพียง สิบสอง ประตูจาก สามสิบแปด เกมจากทุกรายการเท่านั้นก่อนที่ต้องย้ายมาอยู่กับอัลนาเซอร์ในซาอุฤดูกาลนี้ สอง เฟร์นันโด ตอเรส อดีตกองหน้าทีมชาติสเปนกลายเป็นดาวยิงเบอร์ต้นๆของโลกสมัยเล่นให้กับลิเวอร์พูลแต่หลังตัดสินใจย้ายไปอยู่กับเชลซีช่วงตลาดหน้าหนาวปี สองพันสิบเอ็ด เขาก็ไม่ใกล้เคียงกับฟอร์มเดิมได้อีกเลย หลังไม่ประสบความสำเร็จกับเชลซีเขากลายเป็นนักเตะพเนจรย้ายไปอยู่กับทั้งเอซีมิลาน แอตเลติโกมาดริดและซางันโทสุแต่ผลงานโดยรวมของเขาถือว่าน่าผิดหวังสุดๆ หนึ่ง ไมเคิล โอเว่น อดีตดาวยิงทีมชาติอังกฤษเลือกที่ย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดในปี สองพันสี่ หลังจากค้าแข่งกับลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ทีมเยาวชนจนกลายเป็นขวัญใจของสาวกเดอะคอปไปเรียบร้อยชีวิตการค้าแข้งในแดนกระทิงดุของโอเว่นดูจะเป็นอย่างยากลำบากเมื่อเขาต้องตกเป็นตัวสำรองของทั้งราอูล กอนซาเลสและโรนัลโดโดยได้ลงสนามไป สามสิบหก นัดในทุกรายการทำได้ สิบสาม ประตูก่อนที่เจ้าตัวจะตัดสินใจย้ายกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งกับนิวคาสเซิลในปีถัดมาแต่ผลงานของเขาก็ไม่สามารถกลับมาร้อนแรงเหมือนเดิมและต้องโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่ตลอด หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ